I can't believe that you came into my life. You made me feel again.
สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของรีสอร์ทบนเขาค้อนะครับ อยู่ใกล้ชิดกับวิวกังหันลมเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ นะครับ ลักษณะของรีสอร์ทก็จะเป็น เอ่อเรือนเป็นเรือนรีสอร์ทสี่หลังนะครับ แล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้านบนนี้มีพื้นที่ให้ สามารถบริการกางเต็นท์ได้นะครับ แล้วก็จุดจอดรถได้นะครับ แล้วก็มีออฟฟิศ อันนั้นเป็นออฟฟิศนะครับ หรือจะ renovate เป็นคาเฟ่หรือเพิ่มเป็นห้องพักแล้วแต่ท่านจะมาบริหารเลย ตรงนี้เนี่ยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสภาพดีมากนะฮะ แล้วก็พร้อมที่จะให้เข้ามาบริหารต่อได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องกังวลที่จะสร้างใหม่นะครับแต่ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำสำหรับลานกางเต็นท์นะครับ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับ ดีมากนะครับ แล้วก็จัดภูมิทัศน์ location เยี่ยมมาก เดี๋ยวผมพาไปดูที่ในห้องพักนะครับ ห้องพักเนี่ยก็จะเป็นเรือนขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับ แล้วก็จะมีอยู่สองไซส์สองแบบนะครับ มีเรือนหลังใหญ่ไซส์ขนาดหนึ่งตารางอ่าหนึ่งเมตรนะครับ
Let me show you a place where you go.